ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ ตั้งแต่นักแสดงสาวบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีนั้นเปลี่ยนเบอร์ใหม่ งานเงินก็กระหน่ำเข้ามาไม่ขาดสายเลย แต่ว่าเรื่องรักนะคะต้องพักไว้ก่อนค่ะ เจ้าตัวบอกว่ามีการเปลี่ยนเบอร์เพื่อการงานการเงิน ส่วนเรื่องความรักเนี่ยตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว ถ้าถามว่าอยากมีความรักไหมก็อยากมี มีคนคุย แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเจอคนโรคจิตบุกตามไปถึงบ้านก็มีค่ะ ตามประชิดตัวเลยก็มี แต่ส่วนใหญ่จะเข้าไม่ถึงนะคะ เพราะว่ามีการ์ดคอยดูแล ปกติก็จะระวังตัวอยู่แล้วก็จะระวังกันมากขึ้นไปอีก ส่วนเรื่องคนที่มาตามเราเกี่ยวกับชุดว่ายน้ำที่ลงไปอันนี้คุณบุ๋มบอกว่าไม่น่าเกี่ยวค่ะ เพราะว่าลงปกติ ส่วนเรื่องของลูกสาวนั้นก็มีการตั้งชื่อเล่นว่าชื่อทะเลแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคนนั้นชอบเรียกผิด
ตั้งชื่อเล่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาชื่ออันดามันคือชื่อจริง แต่เขาว่าทะเลเนี่ยเพิ่งมานั่งคุยกันมาผ่านมา 13 ปี ก็พวกคุณนั่นแหละนักข่าวเนี่ย ชอบถามบุ๋มผิดๆไปไหนก็น้องอนันดาบ้างไหมคะ คือจริงๆก็คิดถึงชื่อเล่นมานานมากแล้วแต่เรากลัวว่าชื่อเล่นจะเป็นยังไง ชื่อเล่นจะดูเป็นผู้ชายไปไหมจะอะไรไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเรา happy นะถ้าชื่อเล่นเป็นชื่อที่ตัวเขาเองก็เลือกด้วยตัวเขาเอง มันไม่สายเกินไปสำหรับเรื่องดีๆค่ะ ลองเปลี่ยนเบอร์แล้วเราค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะประมาณสัก3 เดือนค่อยๆอะนะคะจนกระทั่งรู้สึกเฮ้ยงานเข้ามาแล้วเงินเข้ามาแล้วอะไรที่เราอยากได้เริ่มได้เข้ามาอย่างที่เราอยากได้ แล้วเราเริ่มรู้สึกเอ้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเริ่มลามไปถึงลูกสาวตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดต้องเปลี่ยนเบอร์เพื่อได้ผู้ชายก็คงไม่มั้งคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าณวันนี้เรา happy กับเงินที่เข้ามาและ happy กับงานและชื่อเสียงที่เข้ามาและเหลือแต่ว่าถ้าเกิดผู้ชายจะเข้ามาเขาคงต้องเข้าใจเราแหละ เรื่องความรักยังเป็น zero นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ยังไม่แบบมีเบอร์ไหนเกิดขึ้นกับความรักได้เลย แต่อาจจะมีถามว่ามีคนเข้ามาคุยไหมมีค่ะเขาคนทุ่ม เสนอมาคือก็มีค่ะ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไงเพราะเราหาเงินเองได้ แล้วถ้าเกิดเข้ามาอย่างนั้นคงไม่ได้หวังดีกับเราแน่นอน ก็มีการ์ดช่วยสกัดทุกมาที่สถานีมาที่ช่องใช่มาถึงช่อง มาที่ช่องบางคนเริ่มจู่โจม เริ่มรู้สึกว่าเนี่ยคุณน่ะคุณไปว่าผู้จัดการผมบอกว่า คุณหรือเปล่าที่สกัดไม่ให้ผมได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยไปกันใหญ่ตอนนี้ก็ลุกลาม ไม่เจอหรอก
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง TrueInsideHD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ